ติดไหมวะ ไม่ติดไม่ติด ทีนี้ติดหลาไหม อ๋อติดนะครับ นี่ ได้แล้วนะครับตัวนี้ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ คืนนี้ก็ออกมาหากบนะ ก็เพิ่งได้กบมาแก่2ตัวนะครับตัวแรกยังไม่ได้กดใต้นะครับกดใต้ไม่ตันนะ ก็เลยมากดใต้ตอนตัวที่2แล้วนะครับ ได้มา2ตัวแล้วนะ ก็ช่วงนี้นะครับ ฝนตกทุกวันเลยนะ ก็เลยออกมาโลกกบนะครับแต่ตอนเย็นก้นก็ตก หนักเลยนะครับ ก็เลยออกมา หากบดูนะครับ ก็ตอนนี้ได้มา2ตัวแล้วนะ มาหากันใน หน้านะครับ ตัวใหญ่ นี่ ตอดไม่ออก ตัวใหญ่เลยนะตัวนี้ เอาแล้วนะครับทุกคน ได้มา3ตัวแล้ว อะไรล่ะ น่าว่าตัวนี้แหละ ตัวใหญ่เลยโอเคไป หากันต่อนะครับ เจอกบนะครับ เจอหนึ่งตัว ตัวใหญ่มากวะ ตัวใหญ่นะ ติดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ตัวช่วยเลยนะ นี่นะครับ ได้มาอีกหนึ่งตัว ก็กบเยอะเลยนะครับ แต่ว่ามันแห่นะ พอผมส่องไกวไปถึงก็ มันหายไปเลยนะครับ ก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนะ หากันต่อนะครับคืนนี้ หากันยาวๆเลยนะ <laughs> 3-4 ตัวเดียวนะครับ เจอกบอีกแล้วนะครับ โดนแล้วนะ นี่นะครับ ตัวหามามเลยนะ ก็ได้กบตัวใหญ่นะครับ แต่ก็กดใต้ไม่ตันนะ นี่นะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะ เด็กเดียวผมกดใต้ไม่ตันนะครับ ก็เลยเสียดายจดเด็ดนะ ก็ไม่ปลื้มนะครับ เราก็ได้กบตัวใหญ่มา โอเคนะ ได้บ้างไหม แล้วคืนได้บ้างไหม
แต่ช่วงตัวอะไรคือ
อ๋อ คืนนี้ได้มากว่า
หัวไม้อะเรา จับไม้ปะ
ฮะ
จับมา
ไม่ลูกกบไหม ไม่ก่อยลองเลยคืนนี้
จะช่วงมาเลยเดี๋ยว
ฮะ
เย็นเนี่ย
อะไรนะ
ได้ช่วงมาโลเลยเหมือนกัน
เห็นเลยอ่ะ
ไม่ลุงอะจังไม่ เสีย
ในน้ำลงมั้งไหมเหรอ
ไม่น่า
ในน้ำไม่เลยเหรอ
ไม่เสีย อะไรแบบเดียวตรงนั้น
ตัดเกี้ยว
ก็มัน
ฮะ หน้าว่าติด ก็นาก็ดักแมงดานะครับ ตรงนี้ แล้วก็ได้อยู่ 4-5 ตัวแล้วนะครับ ฟาดเลยนะ <laughs> ดักแมงดานะครับ ก็จะได้ปั้นก้อย ในการดักแล้วก็ใช้ก้อยสีม่วง รอแมงนะครับ หรือว่าก้อยรอแมงนั่นแหละ ก็เอามารอแมงดานะครับ แล้วก็ใช้วิธี การเอากัดมาครึ่งนะครับ แล้วก็แมงดาจะบินมาติดกัดนะครับ ก็ถือว่าป้านเลยนะ มาดักแมงดานะครับ ก็ไม่รู้ว่าแมงดาลงในหน้าบ้างหรือไม่นะครับ ถ้าลงเดี๋ยวเราก็จะได้ไปหากันนะ ก็ไม่รู้ว่าจะลงไหมนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลองเดินดูนะครับ อาจจะมีแมงดาก็เป็นได้นะ เพราะว่าก็ดักได้นะครับ ก็คืนนี้เรามาโลกบก็ได้มา 4-5 ตัวนะครับ <laughs> ถือว่าน้อยมากเลยนะ ก็พอได้เอาไปกินนะครับ หากินแบบบ้านๆนะ ก็เดี๋ยวเราไป ลงเดินดูนะครับพรุ่งนี้มา ก็เดี๋ยวเราไปเดินหาดูนะครับพรุ่งนี้หาแมงดานะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเดินหาแมงดาดูนะครับ อาจจะมีตัวนะ เพราะว่าก็ดักได้อยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะ ก็มาโลกบตอนกลางคืนนะครับ ก็ได้มา 5 6 7 ตัว ไม่ถึง 7 5 ตัว 6 ตัวนะครับ <laughs> ก็ได้น้อยมากเลยนะ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ